ในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2535 เครื่องบินแอร์บัส A310-300 ของการบินไทย เที่ยวบิน TG311 ทะยานขึ้นจากท่าอากาศยานดอนเมือง มุ่งหน้าสู่กาฐมาณฑุ เมืองหลวงของประเทศเนปาล บนเครื่องมีผู้โดยสารและลูกเรือรวม 113 ชีวิต ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลยว่านี่เป็นเที่ยวบินสุดท้ายของพวกเขา สนามบินตรีภูวันในกาฐมาณฑุ ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่บินลงยากที่สุดในโลก เพราะมันตั้งอยู่กลางหุบเขา ต้องอาศัยความแม่นยำสูง วันนั้นท้องฟ้ามีเมฆมาก วิสัยทัศน์ต่ำ แต่เที่ยวบิน TG311 ก็ยังคงมุ่งหน้าเข้าใกล้เทือกเขาหิมาลัยอย่างช้าๆ ในตอนนั้นเสียงจากหอบังคับการบินที่กาฐมาณฑุดังขึ้น แต่นักบินฟังไม่เข้าใจ เจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย เรากำลังอยู่ที่ไหนกันแน่ กัปตันเริ่มวิตก ลูกเรือเริ่มสับสน พวกเขาพยายามหาทางนำเครื่องลง แต่ทุกอย่างดูคลุมเครือ เรดาร์ภาคพื้นดินไม่มี หอบังคับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเครื่องบินลำนี้อยู่ตรงไหน แล้วมันก็เกิดขึ้นในเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาท้องถิ่น เครื่องบินลำใหญ่พุ่งชนเข้ากับภูเขาในอุทยานแห่งชาติลังตัง ไม่มีการขอฉุกเฉิน ไม่มีสัญญาณเตือน และไม่มีผู้รอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์นี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของการบินไทย กล่องดำเผย นักบินพยายามเต็มที่ แต่เกิดความผิดพลาดของการสื่อสาร และการขาดเทคโนโลยีสนับสนุน ซึ่งนำไปสู่จุดจบที่ไม่มีวันลืม